มาม่าเผ็ดคูณ2ค่ะ ทุกคนเป็นมาม่าเกาหลีนะคะรสนี้ป้าเล็กยังไม่เคยกินค่ะ เคยกินแต่เผ็ดธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าเผ็ดคูณ2ของเขานั้นจะเผ็ดขนาดไหนและเผ็ดแบบไหนค่ะ ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงเนาะนี่เลย แล้วก็นี่นะคะ ส่วนตัวนี้เขาก็บอกว่าจะเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ 4 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าเราไปต้มในหม้อก็ประมาณ 3 นาทีได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ตอนที่ต้มเสร็จแล้วเนาะนี่นะคะ ทีนี้เราจะมาใส่เครื่องกันนะคะ อ๋อ ตรงนี้เป็นผงที่มีสาหร่ายด้วยค่ะทุกคน อึ๊บ เรามาลุ้นกันว่าจะเผ็ดขนาดไหนนะคะ กับคำว่าเผ็ดคูณ2คำแรกก็มาแล้วค่ะ ความเผ็ด ท็อปปิ้งของเรานะคะ กุ้งค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน ความเผ็ดคูณ2นะคะ ก็ไม่ได้เผ็ดมากไปกว่า รส original ของเขาที่ว่าเป็นเผ็ดซองสีดำๆนะคะ อันนั้นก็เผ็ด แต่ว่าป้าเล็กว่าเผ็ดคูณ2ก็เผ็ดพอๆกันนั่นแหละค่ะ ความอร่อยนะคะป้าเล็กชอบที่เป็น original ของเขานะคะ ที่เป็นซองสีดำๆเนาะอันนั้นอ่ะป้าเล็กชอบรสชาติอันนั้นมากกว่าค่ะ อันนี้เขาก็จะเผ็ดโดดขึ้นมาเลย แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากขนาดที่เรากินไม่ได้นะคะ สำหรับเส้นของเขานะคะ ก็เหนียวนุ่มโอเคค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าป้าเล็กจะกินมาม่ารสอะไรอีกนะคะ